เรามาทดสอบการถ่ายรูปแบบ Gen Z ของมีจุ๋ยกันดีกว่า แม่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แม่ลองดูเลยนะ ขอท่าถ่ายรูปท่าปลากระเบนหน่อยค่ะ ยิ้มปลากระเบนหูหมา หูหมา ขอท่าหูหมาหน่อยค่ะหูหมาต่อไป
หูหมา
หูแมว หูแมว
หูแมวรู้
หูแมว ขอถ่ายรูปท่าพญานาคน้อย พญานาคน้อยเออต่อไปท่าร้อนใน ร้อนใน
โอ้ยอุ๊ย
เฮ้ยเกือบถูกนะ
ใช่ไหม อ๋อ
ถ่ายรูปครึ่งใจหน่อยค่ะ ครึ่งใจครึ่งใจ
ชื่นใจ อย่างนี้อ๋อ
เอ้ยคุณจุ๋ยขาขอถ่ายรูปท่าไดโนเสาร์หน่อยค่ะ
My God
เฮ้ยใกล้เคียง เดี๋ยวเราอย่างนี้หนึ่งสองสาม
ใกล้เคียงนะก็เพราะว่าต้องเต้นกับลูกไงใช่
ใกล้เคียงใกล้เคียง ต่อไปจิ้มแก้มจิ้มแก้ม อ่านี่แบบท่าติดโบหน่อยค่ะ ติดโบ เออแก้มส้มแก้มส้มขอท่าแก้มส้มหน่อยแก้มส้ม เอ้ยแก้มส้มต้องงี้นี่สองข้างเลยสองข้างสองมือ
อ๋อ น้อง
แก้มเบียดตาหน่อยค่ะ
วันนี้ทำบ่อยทำมาตั้งแต่เด็ก
ทุกคนแก้มเบียดตาต้องแบบนี้นะหนึ่งสองสาม
<laughs> พ่อดูสนุกเนาะ
ใครที่มีท่าถ่ายรูปอะไรที่นอกเหนือจากนี้คอมเมนต์มาได้ครับแล้วเดี๋ยวเราสองคนมาทำให้ดูจ้า
มีท่าอะไรเด็ดๆอยากมากอยากไปเจนซีกี่โมง